อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมต้องขอ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับแบกเป้หิ้วปิ่นโตนะคะ สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆของแบกเป้หิ้วปิ่นโตด้วยนะคะ วันนี้แนนอยู่ที่บางเสร่ทุกคน ร้านคาเฟ่ใหม่แกะกล่องอีกแล้ว เพิ่งเปิดได้แค่ครึ่งเดือนเองนะคะ ร้านนี้ชื่อว่า 20 20 Fox นะคะ น่ารักมากๆเลยร้านนี้นะคะ เอาใจคนที่ชอบถ่ายรูปทุกคน เอาใจสายถ่ายรูปบรรยากาศในร้านเนี่ยกว้างขวางโอโถงมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวันนี้ที่ร้านนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ตาม สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจแบกเป้หิ้วปิ่นโตด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนมีคอมเมนต์ดีๆ แล้วก็อยากให้แนนไปที่ไหน ลงไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย